Hi วันนี้แอนนาจะไปสมัครงานค่ะ ลุคนี้ผ่านไหมคะ I'm going for a job interview today. How do I look? วันนี้แอนนาจะไปสมัครงานตำแหน่ง HR Administrative Staff เจ้าหน้าที่ทรัพยากรบุคคล Recruiter ผู้สัมภาษณ์งานเห็นแอนนาแล้วจะต้องตะลึงในความงาม รับแอนนาเข้าทำงานทันทีแน่ ๆ เลยค่ะ เพื่อนๆว่าไหมคะ หรือถ้าไม่เหมาะสมตรงไหน เอาปากกามาวงเลยค่ะ First impression ความประทับใจแรกในการสัมภาษณ์งานสำคัญมากนะคะ Check your appearance เช็ครูปลักษณ์ภายนอกของเราไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้า เพราะทั้งหมดนี้จัดเป็น non-verbal communication หรืออวัจนภาษาที่เราสื่อสารออกไปค่ะ เราจะมาเช็คลุคของน้องแอนนากันนะคะ ผมควรเป็นทรงผมเรียบร้อยเหมาะสม ไม่ทำสีฉูดฉาด Proper hairstyle and hair color. แว่นตาดำไม่ควรใส่ เพราะ eye contact สำคัญมาก Avoid wearing black glasses. เสื้อผ้าควรสุภาพเป็นทางการ สีสันไม่ฉูดฉาด Appropriate and formal outfit, not too colorful. เครื่องสำอางควรเป็นโทนสีอ่อน Light makeup. ไม่ควรทาปากสีแดงจัด No red lips. Appearance ที่เราพูดถึงทั้งหมดวันนี้จัดเป็น non-verbal communication ที่เราสามารถเตรียมตัวได้ก่อนวันไปสัมภาษณ์งานนะคะ Appearance ที่เราเลือกควรจะเหมาะสมกับ job context หรือบริบทของงานเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันสัมภาษณ์งานค่ะ Good luck for your job interview. ฝากติดตาม Arts Eng ABAC ทาง Facebook, Instagram, YouTube กันด้วยนะคะ และถ้าอยากจะรู้รอบด้าน รู้กว้าง รู้จริง อย่าลืมพวกเรา Arts Eng ABAC นะคะ